ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของแม่น้ำปั่น
วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางสามฮานอยวันนี้วิ่งรูด สาม กับ สอง ฟัน สาม เจาะ ศูนย์ สาม สาม สอง และ ศูนย์ สอง ชุด สาม ตัว ศูนย์ สาม สอง ตัวกัน เก้า หนึ่ง และ แปด เก้า
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำปั่น บารมีเทวดา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ